สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกน้ำเด้อค่ะนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่นะคะพี่พลอยกำลังว่าคือเก่าเด้อยังอยู่ว่าไปใส่ค่ะนะคะ อย่าเข้าใจผิดเด้อค่ะ FC นะเข้าใจนะคะ FC เข้าใจพลอยนิสานะคะ ช่วงนี้นะคะพี่พลอยต้องไปทำงานนะคะ ต้องทำงานเพราะว่าลูกค้าหลายนะคะ ลูกค้าหลายนะคะน้องเขาก็บอกให้มาช่วยแด้ช่วยแด้นะคะ ก็เลยต้องไปทำงานก็เลยพี่พลอยก็เลยต้องมานั่งทำคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไล่สดก่อนค่ะนะคะไล่โกสดก่อนออกไปเนาะนะคะ อย่าเข้าใจผิดกันเด้อค่ะ FC นะคะ บางคนนะคะ เข้าใจผิด ว่าจังไดหูบ่ นะคะ อีเหี่ยวเพราะนั้นอีเหี่ยวมันตอนนี้ทำท่าจะออกแล้วนะทำท่าจะออกแล้วว่าแต่ทำท่าจะไปอีกช่องนึงแล้วว่าแต่เด็กอีเหี่ยวว่าแต่เด็กบ่ไปใสค่ะนะคะ ถึงพี่พลอยบ่ได้ขึ้นไล่สด พี่พลอยก็ทำคลิปนะคะแล้วพี่พลอยก็ยังทำงานคือเก่านะคะ ก็ยังเป็น FC น้องหลาคือเก่านั่นแหละนะคะ น้องหลาตอนนี้น้องหลาก็เดินทางไป เวียงจันทน์แล้วนะคะถ่ายทำ MV มือนี้แหละนะคะน้องหลาเนาะนะคะ พวกเราก็ค่อยปันกันเด้อค่ะ FC นะคะ พวกเรานะคะ FC น้องหลาก็ค่อยปันกันเด้อค่ะนะคะไม่ต้องไปสนใจค่ะนะคะ อีเหี่ยวมันใกล้จะไปแล้วว่าสันเดอีเหี่ยวมันใกล้จะออกอีกช่องนึงแล้วว่าสันเดนะคะ ตอนนี้มันเริ่มเริ่มแล้วมันเริ่มเริ่มถอยแล้วอีเหี่ยวว่าสันเดโอ้ยมีคนบอกเด้ว่าไทยบอกมีคนบอกค่ะ คือมาสั่งว่าวสั่งว่าแท้นะคะ คอยจะไปสายนะคะ เพราะว่าคอยเฮ็ดงานนี่คอยไปเฮ็ดบ่กี่เดือนเด้ประมาณ3-4เดือนนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะถ้าเพิ่นมีลูกน้องมานะคะ มีลูกน้องมาหลายนะคะพี่พลอยก็หยุดนะคะ อันนี้เพิ่นบ่มีนะคะ ขนาดลูกน้อง4-5คนแล้วตอนนี้ยังบ่พอเลยนะคะ คนยังบ่พอเลยนะคะ เมื่อวานนี้พี่พลอยก็ต้องออกไปช่วยนะคะ แล้วที่นี่ก็แบบก็สงสารเพิ่นเนาะนะคะก็อยู่น้องกันมาโดนแล้วนะคะบอดนะคะ อยู่น้องกันมาโดนแล้วนะคะเราก็ต้องช่วยกันไปประมาณนี้นะ แล้วที่นี่ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะออกไปเนี่ยนั่งทำคลิปแล้วนะคะทำคลิปแล้วเดี๋ยวพี่พลอยไปกินน่ะไล่สดนะคะไล่สดก็ประมาณชั่วโมงนึงหรืออาจจะบ่ถึงชั่วโมงนะคะ เพราะว่าบอกก็เจ้าของร้านแบบว่า บอกว่ามาสายเด้อนะคะ เพราะว่าพลอยต้องไล่สดก่อนเพราะว่าช่อง YouTube ทำมา5 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าจิบ่ทิ้งก็เว้าคำนี้เนาะนะคะทางตันก็มาบ่ได้ก็เว้าคำนี้เนาะเบิ่งก่อนถ้าเกิดจากเขามีลูกน้องหลายแล้วนะคะ หลายคนนะคะ พี่พลอยก็ บ่ได้ออกไปนะคะ แต่ว่าก็สิออกไปแด้ประมาณนี้แหละนะคะ เนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ทิ้งบ่ปาน้องหลาเนาะนะคะกระตุ้ยกันตื้อบัตรตื้อปีเด้อจองบัตรจองปีเด้อเดี๋ยวพลอยนิสาไล่สดนะคะเมื่อวานนี้คุณไม่ขึ้นให้พลอยหาใบนะคะพลอยก็ส่งให้หลังบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่นี่พลอยก็ที่นี่ก็ <coughs> เดี๋ยวที่นั่งไลฟ์สดอยู่ชั่วโมงนึงอาจจะบ่ฮอดชั่วโมงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อนะคะ ตัวพี่พลอยซื้อบัตรซื้อปี้นำเด้อค่ะนะคะ FC บ่ทิ้งบ่ปะค่ะพี่พลอยบ่ได้ไปไสค่ะนะคะอย่าไปเชื่อไผนะคะ พี่พลอยยังอยู่ตรงนี้ พี่พลอยยังเชียร์น้องหลาอยู่ยังเป็น FC น้องหลาอยู่นะคะบ่ได้หนีไปไหนเพราะว่าน้องหลาก็บ่เคยเว้าอิหยังให้พี่พลอยเสียใจแล้วพี่พลอยก็บ่เคยเว้าอิหยังให้น้องหลาเสียใจ มีแต่เป็นกำลังใจมีแต่ฮักน้องหลานะคะ มีแต่ฮักมีแต่สงสารเนาะนะคะเฮ็ดอิหยังนะคะ มีกิจกรรมอิหยังก็ช่วยกันอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะบ่ไปไสดอกนะคะบ่ต้องเข้าใจผิดเด้อค่ะนะคะแหมบ่ต้องเข้าใจผิดดอกมันจงใจเลยล่ะนะคะ ช่องอีเหี่ยวกำลังจะไปแล้วตอนนี้นะมันเริ่มถอยแล้วว่าสันไล่บ้างไม่ไล่บ้างว่าสันเดนะคะ มันเริ่มจะไปอีกช่องนึงแล้วมันเว้าคำนี้เนาะนะคะกระซังว่าอย่างไม่อยากเว้าอย่างเนาะนะคะ ปากของเขาเนาะนะคะ ปากของเขาความคิดของเขามันห้ามกันบ่ได้ดอกเนาะนะคะ FC นะคะ ปากของเขาความคิดของเขามันห้ามกันบ่ได้ดอกคุณนะคะ เนาะนะคะ แล้วแต่ใครที่คิดดีทำดีคิดดีๆสิ่งที่ดีก็จะตามมานะคะก็เบิ่งน้องหลากันแล้วกันนะคะก็เบิ่งน้องหลากันแล้วกันนะคะ เพราะว่า อีหยังนะเรื่องอีหยังมีแต่ดีๆนะคะ เดี๋ยวน้องหลารอใบไอ้นี่นะคะ ใบเอกสารเรียบร้อยเดี๋ยวน้องหลาก็มารับเชิญเมืองไทยนะคะ มารับเชิญเมืองไทยเนี่ยนะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรออยู่นะคะ เห็นเพิ่นบอกว่าถ้าเอกสารพร้อมแล้วนะคะ เพิ่นก็จะให้น้องหลามาทำกลุ่มปิดอยู่เมืองไทยนะคะ เนาะนะคะ สมมติว่าแบบว่าทำกลุ่มปิดอยู่เมืองไทยโตกระจ้างหมอลำจ้างอีหยังก็ธรรมดาเนี่ยจัดกลุ่มปิดนะคะ ที่เมืองไทยเนาะนะคะ พอหักเพิ่นนี่แหละนะคะ เห็นเพิ่นเว้าอยู่เนาะนะคะสิ่งดีๆก็จิตามมาก็บ่เห็นที่มีอีหยังเลยนะคะ พวกเราก็อยู่คือเก่านี่แหละนะคะ พวกเราก็อยู่คือเก่าบ่เห็นได้จะได้ไปใส่เลยนะคะ ก็แปลกแล้วก็อย่าเว้าอีหยังไปทั่วเด้อนะคะอย่าเว้าอีหยังไปทั่วนะคะ แล้วก็คิดอีหยังจะเว้าอีหยังก็นึกถึงน้องหลานำแล้วจะไปด่าเขาสารพัดสารเพนะคะ ปากนะคะ ที่เอาไปเว้าทุกคำเว้านั่นนะคะบ่มันบ่แม่นเรื่องจริงเลยเด้นะนะคะ เดี๋ยวคุณเจอกันนะคะบ่ต้องย่านหรอกนะคะ เดี๋ยวคุณก็เจอ เพราะว่าพวกคุณด่าเขานะคะ พวกคุณเจาะจงด่าเขาเลยนะคะ เขาเก็บข้อมูลหมดแล้วนะคะ ที่บอกให้หูนะคะ พวกคุณหยามใจกันนะคะ พวกคุณหยามใจกันระวังให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ พวกคุณย่ำใจเอิ้นย่ำใจนะคะน้องหลาบ่เคยว่าหยังเลยนะคะ พวกคุณว่าแต่น้องหลานะคะ ก็ค่อยเบิ่งเอาเด้อค่ะนะคะบ่สนใจดอกนะคะ ค่อยฟังเอานะคะ ค่อยฟังค่อยเบิ่งเอาเท่านั้นนะนะคะ นะคะ ก็แปลกดีคือกันนะคะแล้วก็ไอ้บางคนนะคะ ไปเฮ็ดอีหยังที่บ่ดีแล้วนะคะเฮ็ดอีหยังบ่ดีไปเฮ็ดอีหยังที่บ่ดีแล้วก็สันหลังวะนะคะ เขาเว้าอีหยังนิดๆน้อยๆก็ร้อนโตนะคะ ความคิดก็แล้วแต่นะคะ คุณเฮ็ดอีหยังอยู่คุณก็บอกแล้วนะคะคนที่เฮ็ดหยังก็ได้โตของคุณคุณที่เฮ็ดอีหยังก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณคิดเฮ็ดถูกหรือบ่ถูกก็บ่มีไผว่าค่ะนะคะบ่มีไผว่านะคะ FC ก็ถึงเนี่ยหวังว่าร้อนตัวไปเองสันหลังหวะไปเองร้อนตัวไปเองก็แม่นอีหลีน่ะพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะร้อนตัวค่ะ เขาเว้าอีหยังกันออกมานะคะปุ๊บนี่ร้อนตัวขึ้นมาทัน เลยนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะ นะคะ FC ก็เลยบอกว่าปล่อยเขาปล่อยเขา เขาก็พากันหัวเราะเนาะ ปล่อยเขาปล่อยเขาเท่านี้เขามีหูมีตานะคะ เขาก็เป็นสายแว่นคือกันนะคะ แล้วที่นี่นะคะ เขาก็คนกับเขาบ่ค่อยได้ที่นี่นะคะ เขามาบางคนมาทักทายเขา เขาก็บ่ทักทายนำนะคะ เอาจังซี่เนาะนะคะ FC เขาเบิ่งอยู่เนาะ FC เขาบอกว่าเขาซังเขาว่า FC บางคนบอกว่าซังคนแบบนี้ เว้าคนนี้เลย FC บอกซังคนแบบนี้ว่า ผมบ่สนใจดอกเด้อนะคะ เขาก็บ่ได้เอ่ยชื่อดอก แต่เขาบอกเขาซังคนแบบนี้นะคะ นั่นละนะคะ แล้วตัวเองก็บ่เคยยอมรับค่ะนะคะ ตัวเองก็บ่เคยยอมรับ ตัวเองก็คิดว่าตัวเองดีอย่างเดียวนะคะ เขาบอกว่าชีวิตของเขา เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดก็ไปเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเขาก็บ่ได้ว่าเด้อล่ะนะคะ ก็ยังว่านั่นแหละนะคะ FC บอกว่านั่นแหละนะคะ ที่คุณพลอยว่านั่นน่ะนะคะ นะคะ คิดกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ FC บอกว่าไม่ต้องไปสนใจค่ะ มองผ่านมัน บางเทื่อเขามานะ เขายังบ่อยากทักซ้ำนะคะ เขาจิทักก็เป็นบางคนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาไปเห็นพฤติกรรมแล้วเขาบอก อุ้ย ผมไปเห็นแล้วค่ะ ผมไปเห็นแล้วค่ะนะคะ ผมไปเห็นอยู่ในช่องด่าค่ะนะคะ ผมไปเห็นไปอยู่ในช่องน้องว่าแต่เนี่ย FC บอกคำนี้เนาะนะคะ อันนี้ก็บ่ว่ากันค่ะนะคะ ใหญ่กันแล้วเนาะนะคะ ใหญ่กันแล้วเนาะนะคะ FC นะคะ ก็บ่มีหยังเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิออกไปทำงานนะคะ ออกไปทำงานแล้วตอนกลางคืนก็เข้ามาดูละ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ บางเทื่อ 3 4 ทุ่มนะคะ เมื่อคืนกว่าสินอนก็ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดก็บ่บอกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์หมดนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ ที่เฮ็ดช่วงนี้เท่านั้นนะคะ FC นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปาน้องหล่านะคะ เบิ่งคลิปพี่พลอยนำเด้อนะคะ เบิ่งคลิปที่ว่าโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ